ผมถามทนายสายหยุดว่าทนายตั้มมีการเอาติด GPS ติด GPS เพื่อลอบสังหารพี่อ้อยจริงไหมทนายสายหยุดบอกไปถามแล้วเขาบอกไม่จริง ดังนั้น นะครับถ้าสมมุติมันมีเหตุการณ์ว่าเอา GPS ไปติดรถ นะครับของพี่อ้อยสมมตินะก็พี่อ้อยก็ควรจะแจ้งความดำเนินคดีนะเพราะว่า ถ้าเรามีความเชื่อว่าเขาจะมาลอบสังหารเรานี่ถือว่ามีความผิดพยายามฆ่าแล้วนะ พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะสมมติเป็นอย่างนั้นจริงนะครับก็ควรจะมีการดำเนินการตามกฎหมาย นะครับนะครับก็ว่ากันไปแล้วเราไม่ทราบหรอกมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะครับติดตามข่าวแล้วผมก็มาเล่าให้ฟังสมมติมีเหตุการณ์อย่างนั้นนะไปแจ้งความเลยครับ นะถ้ามีการติด GPS แบบที่ว่าเนี่ย นะครับแล้วก็หลอกล่อไปที่อับสัญญาณเพื่อสังหารเอามรดกหมื่นล้านสมมุติเป็นเรื่องจริงนะ แต่สมมุตินะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความจับทนายตั้มเลยนะครับนะเพราะถือว่ามีการกระทำความผิดครบองค์ประกอบความผิดแล้ว ถึงแม้ ผู้เสียหายยังไม่ถึงแก่ความตายก็ดำเนินคดีได้นะสมมติมีเหตุการณ์งั้น ก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับคดีทนายตั้มก็คงเป็นคดียืดเยื้อ นะครับเป็นคดีที่ยืดเยื้อนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็คงไม่นานนะครับตำรวจก็คงจะสั่งฟ้องแล้ว นะครับสั่งฟ้องเสร็จแล้วก็ไป นะเขาเรียกอะไร ไปสู้กัน ในศาลต่อไป นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจ นักข่าวก็มาถามเรื่องพวกนี้เหมือนกัน นะครับผมก็เล่าให้ฟังไปแล้ว ก็มันก็มีข้อมูลนั่นนี่อะไรขึ้นมาเรื่อยๆนะคดีทนายตั้มมันก็จะเหมือนละครแล้ว นะครับมัน มีนั่นมีนี่ขึ้นมาทุกวันก็ว่ากันไป
เรื่องพวกนี้เหมือนกัน
ครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับคดีทนายตั้มคดีดิไอคอนคดีแอมไซยาไนด์คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์ทุกคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ ถ้าพยานหลักฐานมันมัดแน่นใครกระทำความผิดมันดิ้นไม่หลุดนะครับ นะไม่เกี่ยวกับทนายเก่งตำรวจเก่งอะไรไม่ใช่คือถ้าพยานหลักฐานมันมัดแน่น ก็ติดคุกทุกคนน่ะแต่ถ้าพยานหลักฐานไม่มีมัน ก็ยกฟ้องก็ทำอะไรใครไม่ได้นะฮะแม้กระทั่งตำรวจจะแจ้งข้อหาพยานหลักฐานก็ต้องไปถึง นะครับไม่ใช่ใจถึงไปแจ้งข้อหาเขา นะครับนะพยานหลักฐานไปไม่ถึงแต่ตำรวจใจถึงไปแจ้งข้อหาเขาอันนี้ตำรวจก็โดนมาตรา157ไปกลั่นแกล้งเขาเพราะฉะนั้นการจะทำไมเนี่ย การจะแจ้งข้อหาใครพยานหลักฐานต้องไปถึงไม่ใช่ใจถึงนะ <laughs> เข้าใจ นะครับคดีนี้ก็ว่ากันไปครับใครผิดใครถูกก็ นะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลย นะครับอย่างที่บอกกับประเทศไทยเนี่ยการนำเสนอข่าวมันเหมือนละครนะ ตั้งแต่สมัยลุงพลป้าแตนจำได้ไหมโอ้โห นะครับไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับเปิดทีวีมาก็มีแต่ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตน นะแรกๆก็ลุงพลก็เป็นพระเอกตอนหลังก็ลุงพลก็กลายเป็นผู้ร้ายต่อมาก็เป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหาเสร็จเป็นจำเลย ตอนนี้ลุงพลก็โดนไป20 ปีแต่ลุงพลก็ยังสู้ในชั้นอุทธรณ์อยู่ลุงพลก็อาจจะกลับมาพลิกชนะก็ได้หรือเหมือนเดิมก็ได้นะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นละครไปเลยเพราะละครคนดูน้อยลงก็เปลี่ยนเป็นเอาข่าวทำเป็นละครเลย เหมือนชีวิตจริงวันนี้เป็นอย่างนี้มีความคืบหน้านะฮะเมื่อวานนี้ป้าทนายสายหยุดไปเยี่ยมทนายตั้มทนายตั้มว่ายังไงนะครับทนายสายหยุดบอกว่า นะจะเจรจาคืนเงินให้กับพี่อ้อยนะมันก็เป็นตอนๆไปอะไรไปคือเราก็ดูเป็นละครไป นะครับผมได้คุยกับกองบรรณาธิการข่าวที่เป็นเพื่อนฝูงกันเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าประชาชนควรจะดูหลายๆข่าวมันจะได้ความรู้ ไม่ใช่ดูข่าวแต่ทนายตั้มกับดีไอคอนอยู่2อันเนี่ยตำรวจเขาก็แถลงข่าวอยู่ 2-3 คดีเนี่ย นะครับคดีอื่นๆก็ไม่มี